ตอนนี้ผู้ติดเชื้อระลอกใหม่เนี่ย มันเกิน 1,500 รายไปแล้วนะครับ จะแตะ 1,600 ราย ในเวลาใกล้นี้นะครับซึ่งก็ถือว่ามีการแพร่ระบาดที่น่าเป็นห่วงนะครับ ทีนี้ดังที่ผมได้เคยเรียนว่าการดูแลเรื่องโรคโควิดเนี่ย มันคงทั้งทำทั้งเรื่องระบบการบำบัดรักษา ทั้งเรื่องของการค้นหาผู้ติดเชื้อให้เร็วการป้องกันผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ แล้วก็การบริหารวัคซีน แล้วก็ดูแลในเรื่องผลกระทบด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับ ส่วนในเรื่องของการ ค้นหาผู้ติดเชื้อให้เร็วเนี่ยนะครับ รวมทั้งเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อใหม่เนี่ย มาตรการเรื่องการตรวจเชิงรุกเนี่ยมีความสำคัญนะครับ เพราะว่า อยุธยาเรามีโรงงานอยู่ 2,700 โรงนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ มีคนทำงานประมาณที่ดูจากฐานข้อมูลประกันสังคมใน 300,000 คน เป็นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนอยุธยากับจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เราก็มีความเป็นห่วงในโรงงานหลายแห่ง มีมาตรการภายในโรงงานดีมากนะครับ เป็นมาตรการที่ดีเป็นต้นแบบได้นะครับ แต่บางโรงงานก็ย่อหย่อนภายในโรงงานนะครับ อาจจะเนื่องจากด้วยสภาพทางกายภาพเป็นโรงงานเดิมนะครับ ที่ยากจะปรับปรุงแล้ว ส่วนที่2ก็คือเรื่องการขนส่งการเดินทาง หลายโรงงานใช้วิธีการเอาท์ซอร์สจ้างบริษัทขนส่งคนงานให้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนที่เราพบว่า แม้โรงงานจะทำได้ดี แต่จุดอ่อนที่การขนส่ง แล้วก็คนงานกลับไปถึงบ้านแล้ว ใช้ชีวิตในครอบครัวยังไง กิจกรรมภายในประจำวันเขาเป็นอย่างไร ล้วนแต่มีความเสี่ยงทั้งสิ้น ดังนั้นคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจึงได้มีมตินะครับว่าเราจะตรวจเชิงรุกโดยสุ่มตรวจในโรงงานที่มีคนงานมากกว่า 1,000 คนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วเป้าหมายทั้งหมด 35 โรงงานด้วยกันนะครับ เริ่มวันนี้เป็นวันแรก แล้วต่อไปก็จะมีเช้าบ่ายเลยนะครับ จัดชุดตรวจจากโรงพยาบาลเอกชน และโรงพยาบาลรัฐบางโรงที่มีความพร้อมนะครับ จะหมุนเวียนกันไปทำหน้าที่ในการคัดกรองเชิงรุก ซึ่งตรงนี้จะช่วยทำให้เราค้นพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้เร็ว แล้วจะได้วางมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคต่อไปนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า น่าจะช่วยทำให้ แม้ภาระงานของทางแพทย์นะครับ ทางโรงพยาบาลจะเพิ่มขึ้น แต่ ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมองว่ามันเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับในการที่จะควบคุมโรค จึงได้มีมติสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็จะทยอยตรวจไปก็ ขอความร่วมมือนะครับ ทางท่านผู้บริหารผู้ประกอบการพนักงานทุกท่านที่ได้รับชมข่าวนี้ว่าการทำในเรื่องนี้ก็คือทำด้วยความเป็นห่วงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ควบคุมโรคได้เร็วนะครับ แล้วก็ป้องกันถ้าเราพบว่าท่านติดเชื้อนะครับ เราก็เอาเข้าสู่กระบวนการรักษา โรงการรักษาเรามีทั้งโรงพยาบาลหลักโรงพยาบาลสนามมี hospitel นะครับ พร้อมจะดูแลทุกท่านนะครับ ให้เกิดความปลอดภัย การค้นหาเชิงรุกเป็นเครื่องมือที่เป็นประโยชน์นะครับ ที่จะควบคุมโรคได้เร็วนะครับ ก็ขอความร่วมมือกับทุกท่านในการให้การสนับสนุนการปฏิบัติด้วยครับ